พาท่านไป สร้างบารมีด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปที่ ประเทศกัมพูชานะครับ ตอนนี้รถก็ได้จอดอยู่ที่ด่านชายแดนช่องจอมนะครับ ฝั่งนู้นคือข้างหลังรถนี่ก็เป็น ฝั่งประเทศไทยครับ ครับ ตอนนี้รถก็ได้เดินทาง เข้ามาในเขตกัมพูชาแล้วนะครับ อันนี้แวะไปที่ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนนี้นี่ชื่อว่าโอราไซนะครับ
ครับไปแล้ว
แปลว่าหนองไผ่นะครับ คือเราได้นัดให้ผู้ใหญ่บ้านนี้ให้ชาวบ้านมารวมกันที่โรงเรียนนะครับ ข้างหน้านี่ ชาวบ้านก็มารวมกันเยอะนะครับ ครับ ก็กำลังเดินทางไปครับ
ชาวบ้านมารอเต็มเลยนะครับ อันนี้คือชาวบ้านนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยครับ เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์มารอครับ
มานะครับ นี่ เป็นแถวเป็นแถว โดยของที่ไปแจกก็จะนอกจากเสื้อผ้าแล้วเราก็มีขนมด้วยนะครับ อันนี้กำลังจัดระเบียบแถวอยู่ นะครับ ครับจัดให้เป็นเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
กำลังเข้าแถวนะครับ
บางคนก็มีน้องมากลัวน้องไม่ได้ก็ดันน้องให้มาอยู่ข้างหน้านะครับ แจกขนมก่อนนะครับ แจกขนมแล้วนี่เขาก็จะเอาขนมไว้ใน ในเสื้อเขาเลยนะครับในเสื้อเอาเสื้อถกขึ้นมาครับเหมือนเราสมัยก่อนนั่นแหละครับ เราบอกว่าแจกแล้วก็ให้เด็ก